สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะผมก่อนเข้าเนื้อหาคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปมา 2 วัน 3 วันได้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชม story ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานก่อนนะครับผมเป็น story ระหว่างฮิโรชิกับโอเวอร์นั่นเองนะครับผม story นี้เขาเล่นกันที่ 45 ใบเนาะ 45 ใบต้องบอกก่อนว่าฮิโรชิกับโอเวอร์ในมุมมองของผมนะผมมองว่าฮิโรชิน่าจะมีโอกาสที่จะชนะใน story นี้มากกว่า แต่ก็ไม่เยอะนะผมถึงแม้โอเวอร์จะเพิ่งขึ้นแก๊งมาก็ตาม แต่ว่าจากที่ดูเขาฟาร์มกันเนี่ยของก็เยอะนะ เป็นแก๊งที่มีของแล้วผมส่วนโอเวอร์ชุดนี้นำโดยบอสมืดนะผมมืดโอเวอร์ ถามว่าเป็นโอเวอร์ชุดที่อยู่วอตซิตี้ไหม หลักๆชุดวอตซิตี้หลักๆจะอยู่ไลลักนะครับแต่ว่าโอเวอร์ชุดนี้จะมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาอยู่ในโอเวอร์เนาะก็วันแรกผมไม่ได้ติดตามชม ซึ่งวันแรกไม่ได้ดู fight นะผมเพิ่งมาดูเมื่อวานวันที่ 2 ซึ่งวันแรกเองเนี่ยเหมือนกับในฝั่งของโอเวอร์นะผมเอาชนะ fight ไปได้ ชนะ fight ใหญ่ แล้วก็สกอร์เนี่ยนำในฝั่งของฮิโรชิอยู่ ซึ่งวันที่ 2 ที่ผมดูนะผมวันที่ 2 ที่ดู fight แรกก็เป็นโอเวอร์ที่เอาชนะฮิโรชิไปได้นะผมซึ่งวันที่ 2 จากที่ดู fight แรกที่ฮิโรชิแพ้เหมือนกับ ลงไม่พร้อมกันด้วยที่ว่าสายฟ้าเหมือนกับหลุดโดน bump อะโดน bump แล้วไม่สามารถที่จะ call fight ในตรงจุดนั้นได้แล้วผม ก็เหมือนกับว่าลงแยกกันแล้วก็โอเวอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกันแบบว่ากักศพดีนะ ผมชอบนะเขากักศพดีแล้วก็เล่นแบบลุมยัดอะลุมยัดแล้วแบบกักศพเร็ว ก็ทำให้ fight แรกเนี่ยพลาดไปนะผมสำหรับฮิโรชิ แล้วก็โดนอุ้มจนสกอร์เนี่ยมันฝั่งของโอเวอร์นำอยู่ 26 ส่วนฮิโรชิเนี่ยยังไม่มีสกอร์ขึ้นมานะตอนนั้นเนาะแล้วก็มาเกิด fight ที่ 2 หลังรี ซึ่ง fight เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเอานะฮิโรชิแม่งเอาหน่อย และในที่สุดก็ทำให้เห็นครับฮิโรชิ fight นี้เอาชนะโอเวอร์ไปได้ แต่ก็ fight กันอยู่พักใหญ่นะ ต้องดูว่า fight 2เนี่ยฮิโรชิผมมองว่าเขาเล่นเป็นกรุ๊ปดีอะไม่กระจายไม่แยก จะมีบางส่วนที่อยู่บนเนิน แต่ก็หลักๆ คือ fight กลางอยู่กลางถนนนะผม เลยทำให้ fight 2หลังรีเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยฮิโรชิเอาว่ะ fight 2เขาแต่ก็จากที่ดูคือ fight 2ก็กว่าจะปิดโอเวอร์ได้ก็ถือว่านานเหมือนกันเพราะโอเวอร์ก็พยายามที่จะไปชุบ ต้องบอกกันว่าโอเวอร์เขาก็ reset เก่ง ก็ ชนะ fight หลังรีไปนะผม แต่ว่าก็อุ้มได้ไม่เยอะนะ จากที่ผมดูหลังจากที่ชนะ fight นั้นไปได้ฮิโรชิกับเกมเยอะมากๆนะผม ซึ่งเกมเยอะแล้วก็มีไม่กี่เคสเองนะผม แต่ปรากฏว่าเหมือนกับว่าฮิโรชิเนี่ยพอดึกๆมาเนี่ยเหมือนกับฮิโรชิเนี่ยพยายามที่จะรวมกลุ่มกันเร็ว แล้วก็พยายามที่จะดักตัวหลุดโอเวอร์นะครับผมเหมือนกับ วันที่ 2 หลังรีเนี่ยฮิโรชิรูปแบบเกมทำได้ดี ถึงแม้จะอุ้มเกมไปเยอะ แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นอ่ะดักตัวหลุดแล้วทำให้โอเวอร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มได้อะจนสกอร์ขยับขึ้นมาเมื่อคืนผมดูประมาณตี 2หรือตี 3นี่แหละฮิโรชิขยับขึ้นมา 19-26 ในฝั่งโอเวอร์แต่ว่าฮิโรชิก็มีอุ้มอยู่นะตอนนั้นจากที่ผมดูแต่ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนแต่ก็ไม่น่าจะเยอะเพราะว่าโอเวอร์บางส่วนก็ออกไปแล้วอะก็มีบางส่วนที่ยังโดน loop คุกอยู่นะผมถือว่าได้สนุกเพราะว่าสกอร์กลับมาคุกคีสูสีละ วันที่ 3 น่าจะได้เห็นว่าแก๊งไหนจะ win ไปแน่นอน เพราะว่าต้องวัดกัน fight ใหญ่ยังไงต้องมี 2 fight นะผม 2-3 fight แน่นอน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคร่าวๆนะผมก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมเจอกันสวัสดีครับ